บทที่สองอดีตของครอบครัวแอนเดอร์สัน ไม่มีใครขยับทุกคนถูกแช่แข็งอยู่กับที่เป็นเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง จริงๆแล้วก็แค่ประมาณสิบวินาทีเท่านั้น อัลเบิร์ตก้มลงหยิบซองจดหมายสีเหลืองอ่อนขึ้นมา มันเป็นจดหมายที่ไม่มีตราประทับ มีบรรทัดเขียนด้วยหมึกสีเขียวมรกต เขาอ่านออกมาเบาๆ เลขที่สิบเก้าไทบี้อเวนิว ประตู อัลเบิร์ต เอมเออร์ ที แอนเดอร์สัน เมื่ออัลเบิร์ตอ่านข้อความนี้เขาพบว่าเขาได้กระตุ้นภารกิจ ถนนของพ่อมด คุณมีศักยภาพที่จะเป็นพ่อมดได้แต่คุณยังไม่ผ่านการรับรองตอนนี้คุณได้รับโอกาสที่หาได้ยากในการเป็นนักเรียนที่ Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry รางวัล หนึ่งหมื่น คะแนนประสบการณ์ สอง คะแนนทักษะและสายเลือดพ่อมดบวกหนึ่ง เลือดพ่อมด อัลเบิร์ตตกตะลึง นี่มันอะไรกันเนี่ย คะแนนทักษะสองคะแนนนั้นน่าดึงดูดมาก แต่คุณต้องรู้ว่าการเป็นนักเรียนของเอตันมีเพียงคะแนนเดียวเท่านั้นและหลังจากออมมาหลายปีอัลเบิร์ตก็ได้รับคะแนนทักษะเพียงสามคะแนนเท่านั้น และเขาก็ลังเลที่จะใช้มัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสับสนยิ่งกว่าก็คือว่าจริงๆแล้วนี่คือโลกนวนิยาย โลกมหัศจรรย์ในนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ อัลเบิร์ตพลิกซองจดหมายและแน่นอนว่าเขาเห็นเสื้อคลุมแขนโล่ของฮอกวอตส์ โดยมีตัว H ตัวใหญ่ล้อมรอบด้วยสิงโตนกอินทรีแบดเจอแอและงู แม่คะตอนนี้สวนสัตว์ฝึกนกฮูกให้เป็นบุรุษไปรษณีย์ได้แล้วเหรอ เนียจ้องมองนกฮูกที่อยู่ใกล้ๆอย่างสงสัย เนียฉันไม่คิดว่าจะมีใครใช้นกฮูกส่งข้อความ อย่างน้อยคนปกติคงไม่ใช้บางทีนี่อาจเป็นแค่การเล่นตลก เดซี่มองไปที่สามีของเธอเห็นเฮิร์บขมวดคิ้วแล้วถามว่า อะไรนะ ผิดที่รักได้เวลาออกไปข้างนอกแล้ว ไม่มีอะไรอัลเบิร์ตขอจดหมายหน่อยสิ เฮิร์บพูดเบาๆ โอ้นี่ อัลเบิร์ตยื่นซองจดหมายให้พ่อของเขา ที่รัก เดซี่รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย เฮิร์บไม่ได้สังเกตเห็นความไม่พอใจบนใบหน้าของภรรยาของเขา เขารีบเปิดซองจดหมายออกมาหยิบกระดาษที่อยู่ข้างในออกมาเหลือบมองมันแล้วพูดว่า ลูกๆดูเหมือนนะว่าแผนของเราจะถูกเลื่อนออกไป ที่รักเฮิร์บมีบางอย่างเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น ในจดหมายมีอะไรบ้าง เดซี่รู้สึกว่าสามีของเธอดูผิดปกติเล็กน้อย และน้ำเสียงของเธอก็จริงจังมากขึ้น พ่อคะจดหมายเขียนว่าอะไรคะ เนียอดไม่ได้ที่จะถามแต่อัลเบิร์ตที่ได้รับจดหมายกลับไม่มีปฏิกิริยาอะไรมากนัก กลับห้องนั่งเล่นกันเถอะเดซี่ เฮิร์บปิดประตูรถอย่างแรงแล้วกลับไปที่ห้องนั่งเล่นกับครอบครัว หลังจากที่ประตูทางเข้าปิดลงแล้ว นกฮูกที่ส่งข้อความก็ยังไม่ออกไป เฮิร์บที่รักคุณควรอธิบายให้ฉันฟังหน่อยดีกว่า เดซี่ดูโกรธจนแทบจะรอไม่ไหวที่จะเห็นลูกชายของเธอสวมชุดอีตัน พ่อเนื้อหาของจดหมายคืออะไร อ่านให้ทุกคนฟังฉันก็อยากรู้ว่าใครจะคาดเดาได้ว่าฉันจะไปปรากฏตัวที่ไหน ใบหน้าของอัลเบิร์ตไม่ได้แสดงอารมณ์มากนัก แน่นอนว่าเขารู้เรื่องนี้ดีจดหมาย หากคุณไม่เคยมีประสบการณ์การเดินทางข้ามเวลาและกิจกรรมแผงคุณอาจตกใจเมื่อเห็นจดหมายฉบับนั้น แต่หลังจากเหตุการณ์สะเทือนใจสองครั้งแรก เขาพบว่าเขาอยู่ในโลกของนวนิยาย มันไม่ได้ดูแปลกเกินไปที่จะคิดถึงเรื่องนี้ ยิ่งกว่านั้นเขาได้อ่านซีรีส์แฮร์รี่พอตเตอร์ที่ขายดีที่สุดและยังได้เขียนนิยายอีกด้วยหนังสือ เพื่อนคนนี้ ในเวลานั้นฉันตรวจสอบข้อมูลมากมายและยังมีความเข้าใจเกี่ยวกับมุมมองโลกของนวนิยายเรื่องนี้อยู่บ้าง ถ้าอย่างนั้นฉันจะอ่านมัน เฮิร์บเหลือบมองลูกชายของเขาซึ่งมีความสงบเช่นเคย และอ่านเนื้อหาในกระดาษ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ ประธานสหพันธ์เวทมนต์นานาชาติ ประธานสมาคมพ่อมดพ่อมดอันดับหนึ่งแห่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์เมอร์ลิน ฮอกวอตส์ โรงเรียน ดวงตาของเดซี่เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ เพราะเธอเดาได้แล้วว่านี่คืออะไร ใบแจ้งการรับเข้าเรียน เวทมนต์มีเวทมนต์จริงๆเหรอ ใบหน้าของเนียเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่ไม่สามารถปกปิดได้ ฉันอยากเรียนเวทมนต์และไปโรงเรียนเวทมนต์ด้วย ฉันเกลียดอัลเบิร์ตปล่อยฉันไป ดูพี่ชายของเธอไม่พอใจมากเธอกำลังจะไปอ่านจดหมายแต่ถูกอัลเบิร์ตหยุดไว้ เนียให้พ่อเขียนจดหมายให้จบเถอะ อัลเบิร์ตโบกมือให้พ่อของเขาอ่านจดหมายต่อ และพาแม่ที่โกรธแค้นของเขาไปนั่งลง ลูกเอ๋ยฉันจะไม่ปล่อยให้เจ้าไปหาฮอก เดซี่โกรธมากเธอรู้สึกว่าสามีของเธออาจจะรู้อะไรบางอย่าง เฮิร์บไอเบาๆแล้วอ่านต่อ เรียนคุณแอนเดอร์สัน เรายินดีที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าคุณได้เข้าเรียนในโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์แล้ว สิ่งที่แนบมาด้วยคือรายการหนังสือและอุปกรณ์ที่จำเป็น ภาคการศึกษามีกำหนดจะเริ่มในวันที่หนึ่งกันยายนเราจะรอนกฮูกของคุณก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม ขอแสดงความนับถือรองอาจารย์ใหญ่ หญิง มิเนอร์วา มักกอนนากัน เฮิร์บเขียนจดหมายเสร็จและส่งจดหมายให้ลูกชายของเขา อัลเบิร์ตเหลือบมองมันแล้วยื่นให้น้องสาวที่อยากรู้อยากเห็นของเขา เนียหยิบจดหมายแล้ววิ่งไปหาเดซี่แม่ของเธอ หลังจากที่เดซี่ศึกษาเนื้อหาของจดหมายทีละประโยค เธอก็พูดทีละคำ ฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะให้อัลเบิร์ตไปโรงเรียนประเภทนี้ ไม่สิคงมีคนเล่นตลกกับเราบางทีเราควรแจ้งตำรวจแล้วจับเขาทันทีคนก่อกวนน่ารำคาญคนนั้น แม่ครับนกฮูกรอคุณอยู่ในจดหมายขอให้เราเขียนตอบพวกเขาหรือเปล่า จู่ๆเนียก็พูดขึ้น เดซี่ไม่ได้พูดอะไรแต่จ้องมองสามีของเธอด้วยสายตาที่กดดัน อัลเบิร์ตถามว่าพ่อคุณรู้อะไรบางอย่างไหม ไม่จริงเลย เฮิร์บเอามือกุมหัวเหมือนจะจำได้สั้นๆ ตอนที่ฉันอายุพอๆกับคุณพ่อของฉัน ปู่ของคุณผิดหวังที่ฉันไม่ได้รับจดหมายจากฮอกวอตส์ ฉันถามพ่อว่าฮอกวอตส์คืออะไรและเขาก็บอกว่านี่คือโรงเรียน ครั้งหนึ่งพ่อของฉันเมาแล้วถามฉันว่าทำไมเขาถึงต้องการฉัน เพื่อไปฮอกวอตส์ เขาบอกแค่ว่าเขาเป็นคนปะติดปะต่อ แต่ฉันไม่รู้ว่าคำนี้หมายถึงอะไร น้ำเสียงของเฮิร์บเบามากเขาก็ยังจำได้ ตอนนั้นพ่อฉันร้องไห้ ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฮอกวอตส์คืออะไร พ่อของฉันคงจะดีใจมากที่ได้รู้ว่าหลานชายของเขาได้รับจดหมายจากฮอกวอตส์ แน่นอนว่าอัลเบิร์ตรู้ดีว่าสควิปหมายถึงอะไร แต่เขาไม่คิดว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างจริงๆกับพ่อมด กล่าวอีกนัยหนึ่งไม่มีทักษะที่คล้ายกันในแถบทักษะของเขา ไม่เช่นนั้นเขาจะสังเกตเห็นมันมานานแล้ว ใช่ฉันควรจะเขียนถึงเขาไม่สิโทรหาเขาสิเขาจะมีความสุขมาก เฮิร์บพูดทันทีราวกับว่าเขากำลังวางแผนที่จะโทรหาพ่อของเขา เฮิร์บแอนเดอร์สัน เดซี่ตะโกน อัลเบิร์ตควรไปที่อีตันซึ่งเขาจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราไม่อาจจินตนาการได้ แทนที่จะไปโรงเรียนที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน รู้ไหมเกี่ยวกับอนาคตของเขาฉันจะอย่าปล่อยให้แม่ แม่เรายังไม่ได้ยืนยันว่าเวทมนต์ยังมีอยู่หรือไม่ อัลเบิร์ตเอื้อมมือไปคว้าแม่ของเขาที่กำลังจะวิ่งหนีและปลอบโยนเขาเบาๆ จดหมายไม่ได้บอกว่าฉันเป็น รอคุณอยู่นกฮูกเหรอเราควรเขียนจดหมายหากันและขอให้ใครสักคนจากโรงเรียนฮอกวอตส์พิสูจน์ว่ามีเวทมนต์อยู่จริงหรือไม่ แสดงว่ามันเป็นเรื่องโกหก ฉันเห็นด้วยกับคุณให้โรงเรียนเวรนั่นพิสูจน์ความถูกต้องของจดหมายฉบับนี้ซะ เดซี่กำหมัดแน่นและโบกมือแรงๆ รอดูก่อนฉันจะโทรหาตำรวจและจับคนโกหกพวกนั้นติดคุกหลายปี